สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการลงโปรแกรม โอ เอ นะคะ อย่างแรกเลยเราต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรม โอ เอ กันก่อนนะคะ ให้ไปที่เว็บไซต์กรมคือ ซี ดี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ เสร็จแล้วให้ไปเลือกเมนูบริการภายใน เลือก ซี ดี ดี Support รวมโปรแกรม เครื่องไหนถ้าไม่มี WinRAR หรือไม่มี WinZip ให้ดาวน์โหลดไปด้วยนะคะ แต่เครื่องไหนมีแล้วไม่ต้อง แต่วันนี้เราจะขอข้ามตัว WinRAR ไปนะคะ เราก็จะมาดาวน์โหลดโปรแกรม สอง ตัว โปรแกรม โอ เอ จะมีอยู่ สอง ตัวนะคะ มีโปรแกรม โอ เอ แล้วก็โปรแกรมที่เป็นอัปเดตค่ะ อันนี้เราถือว่าเราสมมุติว่าเราดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ เราดาวน์โหลดได้มา สาม ไฟล์ แต่เนื่องด้วยเครื่องนี้มันมี WinRAR อยู่แล้ว เราจะไม่ลง WinRAR นะคะ เราก็จะมาลงโปรแกรม โอ เอ อันแรกเลยเนี่ยเราต้องไปลงที่โปรแกรม โอ เอ Setup นะคะ โดยการดับเบิลคลิกนะคะ เสร็จแล้วเราจะเห็นโฟลเดอร์ โอ เอ Setup เราเลือก โอ เอ Setup แล้วเราก็เลือกโฟลเดอร์ เอ็ม เอฟ เอ นะคะ มันก็จะโชว์ขึ้นมา สาม ไฟล์แบบนี้ ให้เราเลือกที่ setup dot exe นะคะ โดยการดับเบิลคลิก ตอนนี้โปรแกรมการติดตั้ง โอ เอ ขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็ตอบโอเคนะคะ เสร็จแล้วต้องไปเลือกคอมพิวเตอร์ รูปหน้าคอมพิวเตอร์นี้นะคะ แล้วตัวนี้เราเช็คนิดนึงนะคะว่าตัวโปรแกรมกรุ๊ปเนี่ยมันคือ เอ็ม เอฟ เอ Desktop นะคะ จะต้องอยู่ตรงนี้ เราก็เลือก Continue ทีนี้จะขึ้นโปรแกรม Error ขึ้นมาคือโปรแกรมสีเขียวนี้ ให้เราคลิกมุมบนขวานะคะ นี่ค่ะ แดงๆ อันนี้เราคลิก เขาจะขึ้นมาให้เราดู เราก็เลือกโปรแกรม ก็คือเลือก close the program เขาจะทำการปิดโปรแกรมที่ Error เมื่อสักครู่นี้นะคะ ทีนี้มันจะมีตัวสคริปต์ที่มีการ Error ก็ให้ตอบ yes ไป อ่า มี error ขึ้นอีก เราก็ตอบ yes ไป อันนี้มี error ขึ้นมาก็ไม่ต้องตกใจก็เลือกโอเคนะคะ แล้วก็ถ้าเขาขึ้น error มาอีกคือมี สาม ตัวคือมี about reality แล้วก็ ignore อันนี้ให้เราเลือก ignore นะคะเลือก ignore เหมือนกัน ignore เหมือนกัน เขาก็จะบอกว่าโปรแกรมเนี่ยลงเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ปิดอันนี้ไป อันนี้ขอปิดโปรแกรมเดิมที่เรามีอยู่ก่อน ทีนี้เราก็มาลงที่โปรแกรม O A Update นะคะ เราก็ดับเบิลคลิกเลือก เลือกโฟลเดอร์ O A Update นะคะ ทีนี้เนี่ยมันจะมีอยู่สองส่วนนะคะ จะมี เอ็ม เอฟ เอ Desktop สามสิบสอง บิต แล้วก็ หกสิบสี่ บิต วิธีการดูก็คือไปคลิกขวาที่ This พี ซี นะคะ เลือก Property อันนี้เครื่องก็จะบอกอยู่ว่าเครื่องนี้ Windows ตัวนี้เป็น หกสิบสี่ บิตนะคะ เราก็ลงโปรแกรมให้ถูกกับ Windows ที่เรามี ก็คือ หกสิบสี่ บิต เอ่อ ดับเบิลคลิกเลือกนะคะ เอ่อ สังเกตนิดนึงตรง destination เนี่ย อ่า เขาจะต้องอยู่ที่ตู้ C Program Files แปดสิบหก ก็ เอ็ม เอฟ เอ Desktop นะคะ ถ้าไม่ใช่เราสามารถ browse เลือกได้ โดยการ browse แล้วไปที่ This พี ซี แล้วก็ไปที่ตู้ C นะคะ เลือก Program Files แปดสิบหก เสร็จแล้วให้เลือก เอ็ม เอฟ เอ Desktop แล้วก็เลือกโอเคนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตามที่บอกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ install ลงไป ถ้ามีอย่างนี้ขึ้นมานะคะ เราก็จะทับทั้งหมดก็คือ yes to all เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ของ O A แต่ว่ายังมีอยู่ส่วนหนึ่งที่จะต้องมีการแก้ไข ซึ่งตัวนี้จะแก้ไขก็คือ Internet Explorer คือตัวนี้นะคะ แต่บางเครื่องเนี่ยไม่มีตัวไอคอนของ Internet Explorer เราสามารถไป ไปที่โปรแกรมนี้ได้โดยการเลือก This พี ซี ดับเบิลคลิกเลือกนะคะ ที่ พี ซี แล้วก็เลือกตู้ Drive C แล้วก็เลือก Program Files แปดสิบหก นะคะ ก็หาโฟลเดอร์ Internet Explorer นะคะ แล้วก็ลงมาด้านล่าง ให้เลือกตัวนี้ Internet Explorer นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเบราว์เซอร์ของตัว ไอ อี ทีนี้เครื่อง ถ้าบางเครื่องเนี่ยจะมีเมนู อันนี้เมนูตัวนี้ก็คือเราสามารถเลือกที่ True แล้วเราก็เลือก Internet Option นะคะ แต่ถ้าไม่มีเมนูนี้ เราสามารถสร้างเมนูนี้ขึ้นมาได้ โดยการคลิกขวาที่ taskbar ด้านบน แล้วติ๊กเมนูนะคะ ติ๊กเมนูตัวนี้นะเมนูนี้ก็จะโผล่ขึ้นมาให้ แต่มันมีวิธีการลัดโดยการใช้เครื่องมือ ก็คือไปที่รูปฟันเฟืองขวาบนนะคะ คลิกคลิกหนึ่งที เลือก Internet Option นะคะ ก็จะขึ้น Internet Option แบบนี้มา เสร็จแล้ว โอ เอ ที่ลงใหม่โดยส่วนมากตัวจะเล็กนะคะ เราสามารถปรับตัวหนังสือของ โอ เอ ให้ใหญ่ได้ โดยการให้ไปเลือกปุ่ม Accessibility นะคะ แล้วติ๊กสองอัน อันที่สองกับอันที่สามนี้นะคะ แล้วก็โอเค ส่วนตัวที่ข้อมูลเวลาเราเข้า โอ เอ แล้วไม่สามารถดูที่ข้อมูลบุคคลได้หรือไม่สามารถดูได้ว่ากองไหนมีใครบ้าง หรือมีการขึ้น Error ขึ้นมานะคะ ให้ไปที่ Security ตัวแท็บ Security นะคะ เลือกตัวอินเทอร์เน็ตตัวนี้ให้เป็น Medium นะคะ โดยการลากขึ้นลากลงนะคะ ซึ่งโดยส่วนมากเครื่องจะอยู่ที่ Medium High ให้เราเลือกลงข้างล่างนะคะ ให้เป็น Medium แล้วก็เลือก Apply เลือกโอเคนะคะ เป็นอันเสร็จกระบวนการนี้แล้วนะคะ ถ้ามีการเปิด โอ เอ ไว้อยู่ ต้องปิดโปรแกรม โอ เอ ก่อนนะคะ โดยการคลิกขวาที่ Taskbar ด้านล่าง เลือก Task Manager นะคะ ให้เลือกปิดโปรแกรมก็เลือกปิดตัว โอ เอ็ม เอฟ เอ Desktop แต่เนื่องด้วยตรงนี้ปิดไปแล้วก็เลยไม่มีโชว์ขึ้นมาให้เห็นนะคะ เดี๋ยวจะแสดงให้ดูว่า ปิดยังไงนะคะ ก็คือคลิกขวาไปที่ Task Manager เนี่ยค่ะ เลือกสัญลักษณ์ไอคอน เอ็ม เอฟ เอ Desktop เสร็จแล้ว End Task นะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น OA สามารถใช้งานได้นะคะ แต่ว่าต้องอย่าลืมไปเปลี่ยนตัว ตัวที่เป็นคอมพิวเตอร์ตัว name นะคะ ตัว name โดยการคลิกขวาที่ This พี ซี นะคะ เลือก Manage นะคะ เลือก Local User and Group แล้วก็เลือก User นะคะ ตัวที่จะเปลี่ยนคือตัวนี้โดยการคลิกขวาแล้ว Rename นะคะ เราก็จะเปลี่ยนตัวนี้ แค่นั้นแล้วก็ Restart เครื่อง ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ ก็ OA ก็สามารถใช้ได้ แต่เมื่ออมีการเปลี่ยนตัว name แล้วเนี่ย เปลี่ยน user OA แล้วเนี่ย ต้องทำการ restart หรือ log off นะคะ เพราะไม่งั้นแล้ว OA จะจำค่าเดิมอยู่ ก็อาจจะใช้ไม่ได้ วิธีการลงโปรแกรม OA วันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้ว สวัสดีค่ะ